ฝันว่า ญาติเสียชีวิตตอนกลางคืน
อืม
แล้วฟื้นตอนเช้า หมายความว่ายังไงครับ
แต่ผมหมายความว่าฝันไงครับ ผมไม่รู้ไม่ได้เรียนเรื่องนี้ไม่ไม่ไม่มีข้อมูล
อัลลอฮ์
เคยเคยได้แต่ฟังฟังเขาว่ามีศาสตร์หนึ่งที่ สอนเกี่ยวกับเรื่องการการอธิบายความฝันอะไรเงี้ยนะเขาก็ลองไปอ่านหนังสือแล้วแต่ว่าไม่ไม่ไม่ได้เรียนไม่ได้ไม่มีข้อมูลทางด้านนี้เลยนะครับเรื่องของการอธิบายความฝันเนี่ยอันนี้เป็นสุนนะของรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม
อืม อืม ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม
ที่ท่านเองเนี่ยอธิบายความฝันให้กับบรรดาซอฮาบะห์ นะครับแล้วก็บรรดาซอฮาบะห์หลายๆคนก็ที่ที่ว่าได้เรียนได้รู้ได้เข้าใจเรื่องนี้มาจากท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม
ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม
บางคนก็สามารถที่จะอธิบายได้ ฉะนั้นเรื่องนี้พี่น้องอย่าไปมองว่าเป็นเรื่องไสยศาสตร์เป็นเรื่องความงมงายนะมันเป็นศาสตร์หนึ่ง ในหลักการศาสนาอิสลามที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพระองค์ทรงประสงค์จะมอบให้กับใครก็ได้ให้เขามีความเข้าใจให้มีความเขาเรียกว่ามีความกระจ่างในเรื่องนี้แล้วเวลาอธิบายความฝันอะไรออกมาแล้วก็มีโอกาสหรือมีส่วนที่จะตรงกับข้อเท็จจริงหรือมีความเป็นไปได้
อืม
ลาลิกะฟัดลุลลอฮิยุตีฮิมัยยะชา เป็นพระเมตตาของอัลลอฮ์ที่อัลลอฮ์ให้ไม่เหมือนกันบางคนนี่ใครไปเล่าอะไรเนี่ยอธิบายเป็นความฝันได้
อืม
นะท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอธิบายนบียูซุฟของเราเป็นไงครับนั่นน่ะ
ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม
นะครับที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาพระองค์ทรงเล่าเอาไว้จนกระทั่งนบียูซุฟอะลัยฮิสสลามรอดตายมาแล้วก็ เขาเรียกว่า ถูกบททดสอบต่างๆนานาจนกระทั่งในที่สุดเนี่ยนะครับได้อธิบายความฝันของกษัตริย์นะ
อืม
จนกระทั่งได้กลายเป็นขุนคลัง แล้วก็ได้เป็นไปตามที่ที่ฝันไว้ทั้งหมดเลยจนกระทั่งพ่อแม่ครอบครัวกลับมามีความสุขอยู่เหมือนเดิม นะเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ไม่ใช่เรื่องงมงายไม่ใช่เรื่องเหลวไหลนะเราเอ้ยฉันอะกีดะห์ดีโอ้ยทายฝันนี่เป็นพยากรณ์ไม่ใช่
อืม
ไม่ใช่ปุโรหิตไม่ใช่หมอผี เรามองว่าเป็นศาสตร์อิสลามศาสตร์หนึ่งแต่ถ้ามันมีความงมงายต้องเรียกกุมารทองมาเรียกเรียกอะไรมาแบบนี้อ่าอย่างนี้อาศัยยินอาศัยชัยฏอนอันนี้งมงายเป็นไสยศาสตร์เป็นอวิชชา
อืม
แต่ถ้าเป็นศาสตร์แบบอิสลามที่ที่เขารวบรวมจากข้อมูลนะคำบอกเล่าของบรรดาซอฮาบะห์หรือจากตะจาริบจากคนบรรดาบรรดาคนซอและห์คนเอาลิยะห์ทั้งหลายที่เขาเคยพูดเคยอธิบายไว้ นะครับเขามีจากอิบนุซีรีนเนี่ยนะครับซึ่งเป็นซะลัฟท่านหนึ่งเหมือนกันนะท่านมีหนังสือของท่านอธิบายความฝัน นะท่านอิหม่ามอิบนุกะซีรก็เคยอธิบายท่านอิหม่ามอะห์มัดอิบนุฮัมบัลก็เคยอธิบาย แต่ว่าเขาก็มาอธิบายกันพร่ำเพรื่อรู้ทุกเรื่องนะใครฝันอะไรมามาเล่าเดี๋ยวจะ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 ทายให้จะอธิบายให้เปล่านะบางทีก็ตอบได้บางทีก็ตอบไม่ได้แต่ผมเนี่ยตอบไม่ได้เลยเพราะไม่รู้เรื่องเรื่องพวกนี้ นะก็พี่น้องลองไปสอบถามในเรื่องถ้าพี่น้องไม่สบายใจก็พี่น้องขอดุอาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเออฝันไม่ดีเลยฝันว่าญาติญาติหรือคนใกล้ชิดคนสนิทเราตายหรือถ้าพี่น้องจะมองในแง่ดีเออตายแล้วมันฟื้นอัลลอฮ์ให้เออดีว่ะ
ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอืม
นะคุยคุยพอมองให้มันเป็นในแง่บวกอย่าอคติกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลากันแล้วกัน นะมองในแง่ดีแล้วขอความคุ้มครองจากอัลลอฮฺถ้าพี่น้องไม่สบายใจถ้าพี่น้องมองแล้วเออเป็นเรื่องดีเรื่องประหลาดอย่างอย่างดีนะเป็นเนียมะของอัลลอฮฺก็ขอดุอานะให้สิ่งที่พี่น้องฝันเนี่ยมันกลายเป็นเรื่องที่ดีสำหรับพี่น้องก็แล้วกัน